สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มาเที่ยววัดถ้ำผาแด่นกันนะคะ ดอกไม้สวย ฟังเสียงน้ำตกนะคะ
ดูทาง
<laughs> น้ำตก เย็นสบายเลย อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะสีม่วงๆนี่ คล้ายๆต้นใบโหระพานะ โอ้ย นี่ สวย อันนี้เขาเรียกหนวด หนวดพระฤาษีแล้วเปล่า ไม่ค่อยรู้จักนะคะ <coughs> มีต้นไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ที่เพิ่นนำมาปลูกแถวนี้นะ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย <coughs> นี่อันนี้แถวแถวเขาบ้านเราก็มีเยอะนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เอามาประดิษฐ์ประดอยไว้เนาะ <coughs> เดี๋ยวเพิ่นก็สิเอามารวบรวมกันไว้ อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย ออกดอกเลยเด้อนู่นน่ะดอก จะมีต้นตัวผู้และต้นตัวเมียนะคะ ต้นตัวนี้ <coughs> สวย <coughs> ขึ้นมาข้างบนจะมีร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟที่นั่งเล่นตรงนี้จะเป็นที่โล่งเลยนะคะ อันนี้จะเป็นชั้น มันมีชั้นนี้แล้วก็ชั้นข้างบนอีกนะคะ ชั้นสุดท้ายค่ะนั้นแล้วก็จะเป็นภูเขา มันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีร้านก๋วยเตี๋ยว มีร้านกาแฟนะคะ ตรงนี้สวยงามมาก ก็จะจัดซุ้มดอกไม้ สวย นานแล้วนะไม่ได้มา เพิ่งจะได้มานี่ สวย อันนี้จะเป็น มองเราจะเป็นข้างล่าง ที่นั่งเล่นเยอะแยะเลยนะคะ ข้างล่างก็มีซุ้มนั่งเล่นเยอะแยะเลย ห้องน้ำนี้จะมีทุกชั้นเลยนะคะ อันนู้นจะเป็นเมืองสกลของเรา หนองหานเรา อันนู้นจะเป็นเมืองสกลหรือเปล่านะ อันนู้น คิดว่านะ มันพันกัน แล้วก็มาแกะออกให้ ลมมันพัดไง ต้องแกะออก จะแกะได้บ้าง พันกันเยอะเลย อันนี้เขาเรียกดอกอะไรคะเนี่ย สวย โอ้ย หนูบังเลย อันนี้จะเป็นพญานาคนะคะ อยู่ตรงโน้นจะเป็นพญานาค ไม่ได้ข้ามไปนะ <laughs> นะคะ พญานาค แล้วตรงโน้นก็จะเป็นเจดีย์ เดี๋ยวพาไปส่องดูเจดีย์นะ เดี๋ยวจะไปส่องอยู่ตรงนี้ จะเห็นเจดีย์ของเรานะ ถ้าลูก ยังไงเจดีย์ของเรานะคะ อุ้ยลูก ถ้าเรามองขึ้นมาจากข้างล่างเราจะเห็นนะคะ เจดีย์อันนี้จะเด่นมากเลยนะคะ โอ้ กำลังห้าว กำลังห้าว ผู้สาวขึ้นภู ที่นั่งเล่นเยอะแยะมากเลยนะคะ ถ้าใครยังไงก็แวะมาเที่ยวนะคะ วัดถ้ำผาแด่นกัน สวย ร่มรื่นเย็นดี ต้นไม้เยอะแยะเลย ก็จะมีซุ้มนั่งเล่นทุกที่เลยนะคะ ฟังเสียงน้ำตก นี่น้ำตกจะอยู่ข้างบนนี้ ใช่ไหม เออ นี่ไงน้ำตกของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ลงมาข้างล่าง จะเห็นน้ำตก บันไดจะเชื่อมหากันได้ทุกที่เลยนะคะ อันนี้จะเป็นเจดีย์ นี่ไงเจดีย์ ถ้ามองขึ้นมาจากข้างล่างก็จะเด่นมากเลยนะคะ จะมองเห็นเป็นจุดเด่นของถ้ำผาแด่นกันนะคะ มีโต๊ะนั่งเล่น ตรงนี้จะมีอยู่ 4 โต๊ะนะคะ มานั่งกินกัน ผ่อนคลาย อุดมสมบูรณ์เขาจะมีน้ำตกตลอดเลยนะ จะปล่อยน้ำตกตลอดปีเลยนะคะ จะเป็นช่วงหน้าแล้งก็จะเป็นช่วงหรือเปล่านี่แหละ อันนี้ได้มาปีละครั้งนะ ถึงว่าจะอยู่ใกล้แต่ก็ไม่ค่อยได้มานะ ไม่มีเวลามาด้วยแหละ แล้วเราก็ไม่สะดวกมาด้วยค่ะ สาธุบุญวันนี้ที่ได้มากับ คุณแม่ แม่รอนนะคะ อันนี้บ้านหนูเรียก ไม้จิก ถ้านี่เนี่ย ดอกอ่อนๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวแมงแคงก็จะลง อีกเขาเรียกอีกแบบหนึ่งก็คือแมงดาโคกอะนะ ตัวเล็กๆอ่ะ มันจะจับตรงนี้แล้วเราก็จะไปเขย่าเอา มันมากินมันจะจับอยู่แถวดอกนี่แหละ เดี๋ยวดอกจิกออกผักหวานก็ออก มีต้นไม้จิกต้นอะไรมั่งหลายต้น สวย ถ้าใครชอบแบบธรรมชาติก็มาแบบนี้นะคะ สวยดี อันนี้เขาเรียก หัวปีกบางนะนี่ บ้านเราเรียกหัวปีกบางนะแพงนะคะเขาขายหัวนี่ก็ นี่หัวปีกบาง อยู่บ้านหนูก็เยอะแยะนะเดี๋ยวนี้แบบเขาเอามาขายไงก็ เดี๋ยวไม่นานก็สูญพันธุ์นะคะ ต้นอันนี้นะ บ้านเราก็มีแถวภูกกอกก็มีเยอะแยะนะคะ มีต้นกระบกมีต้นไม้อั้น กินได้ต้นไม้อั้นนั่นเอาบ่ อันนี้ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวดูสังเกตดู ต้นไม้อั้นนี้ก็จะเอายอดมันมานึ่งกินก็ได้ ส่วนมากบ้านพวกเราจะกิน ผักในป่า ตามห้วยนะ ก็จะเอามานึ่งเอามาลวกกินนะคะ มองลงไปข้างล่างนะ แถวนี้จะไม่ค่อยมีภูเขานะคะจะเป็นทุ่ง เป็นทุ่งนะคะเป็นที่ราบอะนะแต่ว่าถ้าอยู่เหมือนบ้านพวกหนูนะมันเป็นที่ภูเขาไง มันก็จะมองไปตรงไหนก็มีแต่ภูเขาเนาะ เขาก็จะเอามาประดิษฐ์ประดอยไว้นี่ แล้วมันก็จะแตกออกเรื่อยๆนะคะนี่ มันก็จะลามขึ้นไปเรื่อยๆเขาจะเอาน้ำใส่ไว้ สวย อันนี้จะเป็นต้นผักเม็กนะ ออกดอกแล้ว ผักเม็กขาวมีผักเม็กขาวก็ผักเม็กแดงหรือเปล่า เอาไปกินกับลาบกินกับก้อยอร่อย สวย อันนี้พาเดินเฉพาะตรงที่
หนูไม่ยอมเป็นคน จิตตกแล้ว
ก็ดีนะ
หนูจะรักตัวเอง
สวย <laughs> หาแต่มองสวยๆนะ อันนี้ค่ะมีหนวดพระฤาษีด้วยนี่ เขาจะมีต้นไม้ทุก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 จุดเลยนะคะเขาจะเอาที่โล่งไว้เป็นที่เดินแล้วก็มีดอกไม้ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ ค่ะว่างๆมีโอกาสแวะมาเที่ยวกันนะคะ วัดถ้ำผาแด่น อยู่จังหวัดสกลนครนะคะ ปากหมุดขึ้นก็มาเลยนะคะ มาพักผ่อนนอน นั่งเล่นช่วงเช้าๆถึงบ่ายถึงเย็นก็ได้ค่ะจะอากาศดีทั้งวันเลยนะคะ สวย เย็นตาเย็นใจอบอุ่นใจด้วย สบายไหม <laughs> อากาศดีมากเลย อากาศไม่ร้อนนะแม่เนาะ นี่มากับลุง ค่ะ นี่ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ